สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้หวานอยู่ที่ชลบุรีค่ะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามหวานกันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ว่าต่างจังหวัดรับไหมนะคะ คือเรารับงานทั่วประเทศเลยค่ะ และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราทำที่ เอ่อที่ชลบุรีนึกกำลังนึกถึงไปถึงสระบุรีแล้วนะคะ ทุกคนก็คือว่ามีงานที่สระบุรีหลายที่ก็เลยนึกถึงสระบุรีแล้วเนาะตอนนี้ก็คืออยู่ที่ชลบุรีนะคะชลบุรีก็เป็นแบบเอ่อจังหวัดหนึ่งที่เราทำผ้าม่านเยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆหมู่บ้านกันแบบโอ้โหเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเยอะเป็นสิบ สิบหลังยี่สิบหลังเลยนะคะ ที่ชลบุรีเนาะวันนี้ก็จะพามาดูรีวิวอีกหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะคะ ทุกคนที่เห็นหน้าต่างรอบบ้านก็คือว่าเป็นทาวน์โฮมสามชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ใหญ่กว่าบ้านเดี่ยว <laughs> ใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวเองนะคะ ทุกคนมา ก็จะพามาดูนะคะว่าวันนี้ลูกค้าติดผ้าม่านเนื้อผ้าแบบไหนนะคะ และม่านแบบไหนเนาะด้านหลังหวานก็แน่นอนนะคะ เป็นม่านพับเนาะเป็นบานคู่ เนื่องจากว่า ติดโซฟาแบบนี้นะคะ บ้านลูกค้าท่านใดที่ติดโซฟาแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดม่านพับแบบนี้ได้เลยเนาะหรือถ้าไม่ชอบม่านพับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นมู่ลี่ไม้หรือใด ๆ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นม่านเต็มแบบนี้ก็อาจจะเกะกะหลังโซฟานิดนึงเนาะแต่มันก็ให้ความหวานความสวยที่แตกต่างกันออกไปอีกค่ะ นี่เลยค่ะ ฝั่งนี้เลยจะพามาดูเลยค่ะนี่เป็นแบบม่านลอนนะคะ ม่านลอนรางเทปนั่นเองเนาะ ม่านลอนรางเทปของร้านเรานั้นเราจะใช้วิธีการเย็บนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ติดกาวนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลุดง่าย ใช้งานทนทานซักได้นะคะ เป็นแบบม่านลอนรางเทปค่ะ ส่วนเนื้อผ้านั้นฝั่งไหนดี <laughs> ฝั่งนี้ดีกว่าเนาะอ่ะเอ่อเนื้อผ้าอ่ะ มีหลายคนถามเยอะมากๆเลยว่าผ้าโปร่งที่เราแถมเป็นเนื้อแบบไหนเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือเนื้อหนาๆแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายก็คือมีลายในตัวผ้าอ่อนๆแบบนี้ก็คือติดออกมาคือสวยมากๆนะคะนี่ก็คือผ้าโปร่งที่เราแถมนั่นเองนะคะ เนื้อผ้าของบ้านลูกค้าที่ติดวันนี้นะคะ เป็นเนื้อแมทเนื้อด้านนะคะทุกคนผ้าตัวนี้จะเป็นพรีเมียมดีมเอาท์นะคะจากกันแสงได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกันฝุ่นได้ดีมากด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นเลย เพราะว่าไม่ใช่ผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตัวผ้าจะมีลวดลายนะคะ ที่สวยงามแบบนี้เล ยเนาะไม่ต้องกลัวว่าแบบฝุ่นจะเกาะนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผ้าตัวนี้ด้านหลังเขาจะเป็นเนื้อเงาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยข้างเอ่อข้างหน้าฝุ่นไม่เกาะแล้วข้างหลังฝุ่นจะเกาะไหมข้างหลังฝุ่นก็จะไม่เกาะนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องของการความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ จะกันความร้อนกันแสงก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และกันรังสี ยู วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องแดดเรื่องความร้อนนะคะ และที่สำคัญก็คือช่วยเราประหยัดไฟด้วยค่ะทุกคนในเศรษฐกิจแบบนี้กับค่าไฟแพงแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผ้าม่านกัน ยู วี นะคะ จะทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้อีกเยอะเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังที่เว้นไว้ก็คือลูกค้าจะติดแอร์นั่นเองนะคะ เราก็เลยต้องเว้นช่องแบบนี้ไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือได้ติดผ้าม่านก่อนนะคะ เพราะว่าแอร์ยังไม่มานะคะเนาะก็อันนี้ก็เป็นแบบม่านลอนรางเทปเหมือนกันนะคะ รูดลื่นมากๆนะคะ ทุกคนนี่เลยเนาะรูดลื่นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ารูดแล้วจะติดจะขัดหรือใดๆเนาะอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลูกค้าทำกับร้านเราก็คือมุ้งจีบนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ มุ้งจีบของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีเทานะคะ เห็นสีชัดเจนไหมคะ มุ้งจีบเนี่ยความแข็งแรงทนทานเนี่ยแน่นอนนะคะ เป็นมุ้งมันไม่ได้แบบว่าแข็งแรงทนทานมากเหมือนแบบมุ้งสมัยก่อนเนาะแต่ว่ามันจะให้ความสวยงาม การใช้งานที่สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเวลาที่เราต้องการแบบว่าเปิดโล่งนะคะ เราก็แค่เก็บเข้ามาในกรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นเหมือนเป็นกรอบอลูมิเนียมแค่หนึ่งเส้นแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดไว้ตลอดเนาะถ้าเราจับถ้าเราปิดกระจกไว้นะคะเราก็เก็บไปเลยค่ะ เราก็จะได้บ้านที่โล่งๆเนาะไม่ได้คามุ้งไว้ตลอดนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานสมมุติว่าเราเปิดกระจกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แอบเปิดกระจกก่อนอ่ะเราเปิดกระจกไปเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยรูดมุ้งนะคะ นี่เลยค่ะก็คือ แบบนี้นะคะอุ้ยเสียงเข้าเนาะมาเก็บก่อน ปิดก่อนนะคะ อันนี้ก็คือการใช้งานของมุ้งจีบของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เก็บเข้ากล่องเลยนะคะ ข้อดีก็คือเวลาอยู่ในกล่องแล้วฝุ่นไม่เกาะนะคะ ทุกคนก็คือประหยัดเรื่องของเวลาการของการทำความสะอาดไปได้เยอะมากๆนะคะ นี่ก็คือมุ้งจีบนะคะ ของร้านเรานั่นเองนะคะป่าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนกันนะคะ ว่าเป็นเนื้อผ้าแบบไหนเพราะที่นี่ติดแบบหลายเขาเรียกอะไรหลายเวอร์ชั่นหลายไม่ใช่หลายเวอร์ชันนะ <laughs> คือแต่ละชั้นก็คือสีไม่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่บันไดนะคะ บันไดก็ติดเป็นม่านพับแบบนี้ได้เลยเนาะถ้าไม่ได้แบบว่าหลอกทำให้เต็ม จริงๆทำได้อีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะ ก็คือเป็นม่านลอนทำเต็มเลยเนาะแต่ว่าหน้าต่างเรามีแค่ข้างเดียวนะคะ แต่ก็สามารถหลอกได้เหมือนกันนะ มาห้องนอนหนึ่งกันนะคะ ห้องนอนหนึ่งชั้นสอง ห้องนอนหนึ่งชั้นสองนะคะ ห้องนี้ก็ติดเป็นผ้าแบบ black out เลยนะคะ ทึบมากๆเลย ขออนุญาตไม่ปิดให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าช่างเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ หวานขี้เกียจมานั่งเก็บอีกรอบ ง่ายๆเลย คือไม่อยากจะเก็บอีกรอบเนาะ แต่เมื่อกี้ก็คือคุยกับลูกค้าแล้วถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าอู้ปิดมานี่คือมืดแบบโดนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือถูกใจลูกค้าไปอีกเนาะ อันนี้ก็เป็นโทนสีเทาอมน้ำตาลนะคะ มันมีความเหลือบน้ำตาลนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าที่ทึบแสงมากๆเลยนะคะ นี่เลย ส่วนแบบม่านก็คือ ติดแบบเดียวกันหมดเลยลูกค้าบอกว่าโหคิดไม่ผิดจริงๆนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นม่านลอนรางเทป เพราะว่าติดออกมาคือสวยมากค่ะทุกคนนี่ไม่อยากจะแบบคือเราไม่ได้พูดเองเนาะมันสวยอะให้ดูด้วย ให้ดูเอง <laughs> ให้ดูเองนะคะทุกคนอ่ะมาฝั่งนี้นะคะ มันก็เป็นช่องแบบเล็กๆแบบนี้เนาะหลายๆคนถามบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะติดม่านพับติดม่านอะไรดี นี่เลยค่ะ จะติดเป็นม่านลอนเก็บข้างเดียวแบบนี้ก็ได้เนาะเนี่ยค่ะเอ่อถ้าบ้านเราติดม่านม่านจีบม่านตาไก่หรือใด ๆ ก็คือสามารถติดแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือสวยไปอีกแบบนึงอ่ะมันให้ความหวานให้ความละมุนมากๆนะคะ อีกหนึ่งชุดที่อยากนำเสนอเพราะว่า มันเข้ากับตู้ลูกค้ามากๆเลย คือตอนที่มาวัดหน้างานยังไม่มีตู้ไม่มีเตียงไม่มีใด ๆ เลยนะคะ แต่ว่าช่วยลูกค้าเลือกสีได้แบบอุ้ย เข้าอ่ะ ลูกค้าบอกว่าแมทมากชุดนี้ดูอลังการดูสวยงามมากๆ ลูกค้าแบบโดยรวมลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ โอ้ยเราก็ปลื้มเนาะรีวิวไปปลื้มไปยังไงก็ไม่รู้ ไปดูห้องอื่นกันต่อค่ะ มาค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นสามแล้วนะคะ คือที่นี่ต้องบอกเลยว่าห้องแบบ ห้องใหญ่ทุกห้องเลยนะคะ อันนี้ก็คือชั้นสามห้องนอนหน้าค่ะ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผ้าแบล็คเอาท์ที่แบบทึบมากๆเลยนะคะ โทนสีเป็นเทาอมน้ำเงินนะคะ แล้วก็อันเนี้ยต่อให้ผ้าทึบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มันก็ยังมีแสงลอด เนื่องจากว่าเราทำไม่สุดนะคะ แสงก็จะลอดด้านบนด้านล่างนิดนึงเนาะ แต่ก็ยังให้ความมืดแบบ มืดมากๆอยู่นะคะ แค่ลอดแบบด้านบนนิดหน่อยด้านล่างนิดหน่อยเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้รูดให้ดูนะคะ เพราะว่าเก็บเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็จะมาให้ดูประมาณนี้ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเวลาเราทำผ้าม่านนะคะเอ่อถ้าเราทำได้ขึ้นสุดบนล่างซ้ายขวาด้วยเนี่ย มันจะเก็บแสงได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แต่ถ้าจำเป็นต้องติดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องติดแบบนี้ แต่ว่าแสงก็จะลอดนิดนึงเนาะ มีอีกกรณีหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือ ถ้าอยากให้แบบทึบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราสามารถทำกล่องบางรางปิดได้นะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างมืดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็วันนี้รีวิวประมาณนี้ให้ดูนะคะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะประเมินราคาเบื้องต้นก่อนก็สามารถส่งรูปถ่ายแจ้งจำนวนชุดชื่อหมู่บ้านโครงการนะคะ มาประเมินราคาโปรเหมาก่อนได้เลยค่ะ โปรเหมาจะไม่รวมแบบม่านลอนรางเทปแบบนี้นะคะ ส่วนตัวผ้าของบ้านนี้ทั้งหลังอยู่ในโปรค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ แต่แบบเนี่ยยกเว้นม่านลอนรางเทปที่ไม่ได้อยู่ในโปรเนาะ อันนี้ต้องเพิ่มค่ารางค่ะ ค่านางก็ไม่แพงเลยค่ะ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ต้องเพิ่มนะคะ สวยกว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถแอดไลน์แอดมาริดีไซน์เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยเนาะ ส่วนหลังจากประเมินราคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีช่างมาวัดออกแบบหน้างาน แล้วก็เอาผ้ามาให้เลือกถึงบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ยังไงผ้าม่านบ้านลูกค้าสวยแน่นอนค่ะ และก็ทำตาม budget ลูกค้าได้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ